รัฐบาลสิงคโปร์นะครับได้ประกาศการเดินหน้าก่อสร้าง Terminal ที่ ห้า นะครับภายใต้การดำเนินงานในโครงการ Changi East ของสนามบินซางงีของสิงคโปร์นะครับสิงคโปร์นั้นเป็นประเทศที่ถือว่ามีชื่อเสียงทางด้านการเป็นฮับการบินของภูมิภาคนะครับปัจจุบันนี้นั้นมีการเชื่อมต่อกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมืองจากสายการบินทั่วโลกนะครับ โดยอาคารผู้โดยสารที่สร้างขึ้นแห่งที่ห้านี้นะครับก็จะรองรับจำนวนผู้โดยสารที่เพิ่มขึ้นได้อีกประมาณ ห้าสิบ ล้านคนต่อปีจากที่ปัจจุบันนั้นซางงีนั้นรับได้ประมาณ เก้าสิบ ล้านคนต่อปี การก่อสร้างโครงการนี้นะครับได้เริ่มขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า หลังจากที่โครงการนี้ล่าช้าไปประมาณ สอง ปีหลังจากโควิด การก่อสร้างโครงการนี้นะครับก็จะครอบคลุมพื้นที่กว่า หนึ่งพันแปดสิบ เฮกตาร์นะครับใช้เงินลงทุนประมาณ สี่จุดเจ็ดห้า พันล้านดอลลาร์สิงคโปร์นะครับหรือว่าประมาณ สามจุดหก พันล้านดอลลาร์สหรัฐถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งจุดสาม แสนล้านบาทนะครับสำหรับโครงการนี้นะครับก็จะแล้วเสร็จภายใน สิบ ปีโดยเมื่อสร้างแล้วเสร็จนะครับอาคาร Terminal แห่งใหม่นี้นะครับจะเป็นที่ทำการของสายการบินแห่งชาตินะครับสิงคโปร์แอร์ไลน์นะครับแล้วก็สายการบินสกู๊ตก็จะเข้ามาใช้ Terminal นี้ในการรับส่งผู้โดยสารเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีการย้ายการดำเนินงานทั้งหมดนะครับเริ่มต้นในปี สองพันสามสิบ การเชื่อมต่อการอำนวยอำนวยความสะดวกกับอาคารผู้โดยสารอื่นๆนะครับ Terminal ที่ห้านี้จะใช้การขนส่งผ่านระบบอัตโนมัติใต้ดินนะครับแล้วก็มีทั้งระบบการขนส่งผู้โดยสารแล้วก็กัดจัดส่งสัมภาระนะครับเพื่อให้การเดินทางของผู้โดยสารนั้นเป็นไปอย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพ นายกรัฐมนตรีของสิงคโปร์นะครับลอเรนซ์ หว่องนั้นก็บอกว่าการพัฒนา Terminal ห้านะครับมีความสำคัญต่อสนามบินซางงีและก็สิงคโปร์นะครับซึ่งมีเป้าหมายว่าจะเพิ่มการเชื่อมต่อของสิงคโปร์จาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมืองเป็น สองร้อย เมืองทั่วโลกภายในปี สองพันสามสิบ นอกจากนี้นะครับโครงการนี้ยังคาดว่าจะสร้างงานและสร้างโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆให้กับชาวสิงคโปร์ โดยการก่อสร้าง T ห้า หรือ Terminal ห้า เนี่ยนะครับถือว่าเป็นก้าวสำคัญในการเสริมสร้างบทบาทของสิงคโปร์ในฐานะศูนย์กลางการบินระดับโลกอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็เตรียมความพร้อมสำหรับการเติบโตการเดินทางของอากาศยานในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกในอนาคต ก็ต้องจับตาดูนะครับว่าสนามบินแห่งนี้นะครับเมื่อสร้างแล้วเสร็จนั้นจะทำให้สิงคโปร์นั้นยกระดับการเป็นฮับการบินของภูมิภาคแล้วก็สามารถแข่งขันกับสนามบินอื่นทั่วโลกได้มากขึ้นยังไงบ้างนะครับ